หวีจากธรรมชาติและหวีสังเคราะห์ต่างกันยังไง วันนี้หมอมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ หมอเน้งนะคะ ทุกคนเคยเห็นหวีเขาสัตว์กันไหมคะ ที่หมอถืออยู่ก็จะเป็นหวีเขาจามรีค่ะ ตัวนี้ก็จะมีฤทธิ์เย็นนะคะ เดี๋ยวหมอจะทดสอบให้ดูว่าหวีธรรมดากับหวีเขาสัตว์ไฟฟ้าสถิตมันจะต่างกันยังไง เริ่มกันที่หวีแบบหวีสังเคราะห์ก่อนนะคะ ประมาณสิบครั้ง ทดสอบกับกระดาษนะคะ ก็จะเห็นว่าหวีก็จะดูดกระดาษขึ้นมา แต่ถ้าเป็นหวีเขาสัตว์เราลองหวีสิบครั้งเหมือนกัน เห็นไหมคะว่าจะไม่มีไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นนะคะ มันจะไม่ดูดกระดาษขึ้นมาค่ะ ซึ่งสรรพคุณของหวีเขาสัตว์นะคะ ก็จะช่วยเกี่ยวกับกระตุ้นรากผมให้แข็งแรง ทำให้เส้นเลือดเส้นประสาททำงานได้ดี กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของลดผมขาดหลุดร่วง เพราะว่ามันไม่เกิดไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ หวีเขาจามรียังทนทานแข็งแรงใช้งานได้นาน แล้วก็จะไม่ทิ้งสารเคมีลงบนหนังศีรษะด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจหวีก็สามารถมาช้อปปิ้งกันที่ปราชญาถุงยาสมุนไพรได้เลยนะคะ